นี่จักอะไรจะไปหลายกัน
อย่าเอาไปหลายเลยเถอะ มันเขาสิว่าเล่นเลข
สวัสดีครับยายจีน
สวัสดีค่ะ เอ้า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อีสานบ้านยายจีน มาเล่นศูนย์เด็กหาลูก เอาลอตเตอรี่มาตรวจพี่น้องซื้อไว้ว่าท่านได้ตรวจอยู่
ตรวจว่าเป็นบ่ยาย
ตรวจว่าเป็นว่าตรวจให้แม่เนี่ยกระเทียแม่ถือรางวัลที่สอง
พวกแม่ก็ตรวจเองนั่นแล้ว
รางวัลที่หนึ่งมาถือหรอกมันกระเทียมันได้ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า ตรวจให้แม่เนี่ย
ตรวจเอากัน ตรวจให้แล้วในผู้เทียบ
ตรวจเทียละใบ ตรวจเทียละใบ
เออ ต้องสี่ยักษ์ใบแม่หนึ่งสองสามสี่
ลูกสีดาวันนี้ละ
ห้าหกตา
ลูกสีดาวันนี้ละ
เดี๋ยวตรวจแต่ละใบกัน
แม่ หาลังเทียแม่บ่กล้าให้อัน เขาอีเกตตรวจเด้แม่ย่านเขาว่าให้ มันซื้อหลายเนาะร้อยซื้อเท่านั้นเท่านี้เนาะครอบอยากรวย
ไม่ถูกรางวัล
เออ จักใบละวู้
เอาเอาไว้
มันแม่นบ่ตรวจง่ายๆจังซี่ล่ะติ
ว่าจะของไปถือกับไปทิมได้ไง
อืม
ไม่ถูกรางวัล
อืม
เอาไปทิ้ง เอาไปแช่น้ำกิน ไปต้มใส่น้ำซุปเจียบแปดสอง หกหก ไม่ถูกรางวัล
เอ
เบี้ปากแม่
ย <laughs> เบปาก
ตาย ปูเอ้ยซอยเด้อแต่ละหลังคาปูใส่
ผู้น่ะแฮงเฮ็ดหลังคาให้แดงจึงครึ่งอยู่พุ่นล่ะซอยเด้อเด้อมาตรวจลอตเตอรี่ได้อปู่เอ้ยมื้อนี้ <laughs> ได้ค่าหลังคาขึ้นได้แหม สิได้ซื้ออีกงวดหน้ามันสิมีหยังบ่
เหลือใบเดียวเด้อ เหลือคู่เดียวเท่านี้ กูเจ็บ บ้าบ้ามันก็เป็นสีเขียว
แม่นบ่
มันเป็นสีเขียวแหม
เออ
สองใบ แตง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 ช่วยแบ่งให้ลูกน้ำแดงเด้อ
ใส่เบิ่ง ใส่เบิ่ง
คุณถูกรางวัลสามตัว มึงดูแน่นบ่
แม่นบ่
เขาตัวบ่
ถือบ่
เขาตัว
ถือคือสิดีแท้แม่สิได้ค่าหลังคาเหล็กขึ้น
ใส่บังดู
<laughs> ปู
บังดู
แม่นบ่ มันออกตัวใด
ว้ายแบ่ง
โอ้ยคือสั่น
แบ่งให้ลูกด้วยนะ
คือสั่น คือสั่นว่ะนี่
ยาย ผู้แพ้
แม่นว่าผู้แพทย์แม่น
เขาตัวตี
แม่นแม่นติติ๊ก
ยายเขาตัวตีเดี๋ยวจะพึ่งเอาไม้เด้อ
เอาไม่ก่อน
สงสัยเน็ตมันซา
เอาว่าเขาตัว
หกหนึ่งห้า ศูนย์แปดสาม สี่พันสองใบ
เออแปดพันป้า แดงแดงได้ละแดงแดงแดงแต่แดงแดงแดงนะแต่แดงแดงแดง
ยังยังยัง
โอ้ดีตัวนี้แหม่มีอันมาเห็นหลังคาให้ปูผุนน่ะแดงตึงกึ่งอยู่พุ่นได้เกียบได้เกียบได้ขึ้นตัวนี้ผู้น่ะหลังคาปูกระเดือยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดศาลให้ปู เออเด้อ
โอ้ยมาตรวจด้วยเนี่ย
เออเด้อลูกกะซื้ออันลูกกะเฮ็ดพระเหลี่ยมทองให้แหม่
คุณน่ะ ป้าบ่แม่นเป็นน้ำแม่แขนพาเตี่ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งดู พุ่นน่ะ เงิน YouTube ก้อนแรก คุณเก๋คุณจ่อยอันไปเหลี่ยมทองให้พี่น้องเอ้ยก้อนแรกเล็กๆน้อยๆเอาให้แม่แหม่ซ่องแต่งไทยผ้ามวนแหม่พี่น้อง
เออ คุณน่ะโอ้
ได้ YouTube ก้อน้แรกแล้วเพิ่นเฮ็ดให้แม่บัดนี้เพิ่นเอาหลวงปู่ไปเฮ็ดก็เลยหมานคือไดบุเฮ็ดศาลให้ปู่พร้อม
โอ
ก็เลยหมานพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะเอ้ยดีดีขอบคุณหลายๆ
เอาเอาให้เพิ่นเบิ่งแน่ว่ามันแม่นบ่ อิหยังตัวใดก็หกหนึ่งห้าศูนย์แปดสาม
ศาลปู่นาพี่น้องสองใบ
อืม
เออเก็บได้ค่ะหลังคาเหล็กปูขึ้นตัวนี้
ดี
ดีใจจัง
แต่ตัวนั้น
ขอบคุณหลายๆ
ใบละสี่พัน
ขอบคุณหลายๆที่ติดตามคลิปอีสานบ้านยายจีน ส่องแต่งไทยผ้ามวนด้วยพี่น้องขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด
ป้าดวง้ดีจะว่าคุณแม่มีส่วนแบ่งให้ลูกเนี่ยเด้อ
อ คุณน่ะ ได้หลวงปู่ดีพร้อมยายถูกลอตเตอรี่แล้วเนี่ย
มาดูดิยายตรวจถูก มาดีใจแล้วเร็ว
ดีใจไหม
ดีใจครับดีใจ
ดีใจไหมเดี๋ยว
ดีใจมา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 ดีใจเลย
เดี๋ยวจะซื้อขนมให้กินถือลอตเตอรี่สองใบ
ส่วนอันนี้แหละครับ ของใคร
นี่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 
ของยาย
ของของยายนี่
ใครให้ครับใครให้
เจ๊เก๋ให้เงินยูทูบก้อนแรกเจ๊เก๋ให้
หกหนึ่งห้า เออ
เห็นพระเลี่ยมทองให้ก็เลยโชคดีถือลอตเตอรี่อีกสองใบ เย้
เย้ดีใจดีใจ
ดีใจจัง
ดีมากเลยครับครอบครัวเราเป็นครอบครัวสายบุญก็เลยถูกบ่อย
เออครอบครัวสายบุญก็เลยถูกบ่อยเลย